ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับแม่จ๋านะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยค่ะ ค่ะ ถ้าลูกๆสังเกตนะคะ แม่จ๋ามีภาพพื้นหลังที่เป็นเกี่ยวกับวันตรุษจีนนะคะ เพราะว่าเรามาเรียนในวันจันทร์นี้นะคะ แล้วก็วันอังคารเราก็จะหยุดเรียนหนึ่งวันนะคะ เนื่องจากเป็นวันอะไรคะ Chinese Day ใช่ไหมคะ หรือที่ส่วนมากคนเขาจะพูดกันว่าไงนะคะ สุขสันต์วันตรุษจีน อะไรนะ ซินเจียยู่อี่ซินเนียหัวใช้ ถ้าแม่จ๋าจำไม่ผิดนะคะ แต่เราอย่าไปพูดเลยค่ะ เพราะว่า แม่จ๋าก็พูดไม่ถูกนะคะ โอเคนะคะลูก ไปดูเนื้อหาที่จะเรียนใน วันนี้กันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลูก เราได้เรียนเกี่ยวกับสระทุกสระจบไปแล้วนะคะลูก และในวันนี้นะคะเราจะเรียน เกี่ยวกับเนื้อหามาตราตัวสะกดนะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่จ๋าทำความเข้าใจกับลูกๆก่อนนะคะ ลูกมาตราตัวสะกดเนี่ยจะมีทั้งหมดเก้ามาตรานะคะ อ่ะมาตรา มีมาตราอะไรบ้าง มาตรากอกา แม่กด มีดอเด็กสะกด มาตรากอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ แม่กดก็คือดอเด็กสะกด แล้วก็มีหลายหลายพยัญชนะที่สะกด เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้ในแต่ละมาตรานะคะ แม่กลม มอม้านะคะ แม่กบ กอไก่ แล้วก็มีอีกหลายตัวเลยนะคะทั้งตัวที่สะกดตรงมาตราและตัวที่สะกดไม่ตรงมาตรานะคะ ต่อมาแม่เกลแม่เกย แม่กบ แม่กลม และแม่กงนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดนะคะ มาตราตัวสะกดเนี่ยมีทั้งหมดเก้ามาตรานั่นเองนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะลูกเราจะเรียนเกี่ยวกับมาตราแม่กอกาค่ะ ไปชมในสไลด์ต่อไปเลยค่ะลูก ค่ะก่อนอื่นแม่จ๋าขออธิบายมาตราแม่กอกาก่อนนะคะ มาตราแม่กอกาหรือเราอาจจะเรียกว่า แม่กอกาก็ได้นะคะ ก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกด ผสมกับสระอะไรก็ได้นะคะ ลูกแต่ไม่มีตัวสะกด ยกตัวอย่างคำที่แม่จ๋าให้ดูอยู่ในผลส้มนี้นะคะ ขออาขา ตออีตี หออูหู กอเอเก ปออีปี ตอโอโต และมอแอแมแมไม้เอกแม่เห็นไหมคะผสมด้วยสระอาสระอีสระอูสระโอสระเอและสระแอแต่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ไปดูในสไลด์ต่อไปอีกค่ะ ค่ะสำหรับในสไลด์นี้นะคะลูกก็ยังอยู่ที่มาตราแม่กอกานะคะซึ่งมีสองพยางค์ด้วยกันนะคะลูกดูมีสองพยางค์แต่ก็ไม่มีตัวสะกดนะคะคำแรกค่ะลูกออีอีกออากาอีกาคำที่สองนะคะยออายาดออีดียาดี อันนี้จะมีสองพยางค์เมื่อกี้มีหนึ่งพยางค์ใช่ไหมคะมีคำเดียวพยางค์เดียวอันนี้มีสองพยางค์แต่หนึ่งคำนะคะ อ่ะคำต่อมานะคะสออีสีดออำดำสีดำ ต่อมาฝออาฝาชออีชีฝาชี คำต่อมานะคะทออาทาทาไม่เอกท่าทออีทีท่าทีค่ะ มออามา นออีนีมานี และอีกหนึ่งคำนะคะมออีมีตออาตามีตาค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำมาตรากอกาหรือแม่กอกาที่มีหนึ่งพยางค์นะคะ อ่ะคำแรกค่ะลูกกออากา งออูงู บอโอโบ ตออาตา หออูหู ถอโอโถ ค่ะลูกๆอย่าลืมฝึกอ่านคำที่อยู่ในต้นไม้แล้วก็คำที่แม่จ๋าให้ลูกฝึกอ่านเมื่อกี้นะคะ คำมาตราแม่กอกาทีนี้มาดูงานที่แม่จ๋าจะมอบหมายให้ลูกๆได้ทำกันในวันนี้ค่ะ ค่ะใช้สมุดวิชาภาษาไทยนะคะถ้าลูกๆเขียนงานทุกครั้งที่แม่จ๋ามอบหมายนะคะสมุดของลูกก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะเพราะของแม่จ๋าที่แม่จ๋าทำเป็นตัวอย่างให้ลูกๆดูเนี่ยในสมุดก็เหลือไม่กี่หน้าแล้วนะคะอ่ะ เขียนวันที่ค่ะลูกวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะมาตรากอกาค่ะ หัวใจสำคัญนะคะ เรียกว่าแม่กอกาก็ได้นะคะและก็เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะวันนี้แม่จ๋าให้ลูกให้ลูกเนี่ยแจกลูกสะกดคำและฝึกอ่านมีแค่เจ็ดคำนะคะคำว่า กา งู โบ ตา หู โถ และคำว่าดีนะคะ มีสระหลายหลายสระเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระอา สระอู สระโอ นะคะ และก็สระอี แล้วก็ให้ลูกๆแจกลูกสะกดคำและฝึกอ่านด้วยนะคะ โอเคนะคะลูก ค่ะ แล้วเรามาเจอกันอีกครั้งในวันพุธนะคะ วันพรุ่งนี้หยุดเรียนนะคะลูก เนื่องจากว่าเป็นวันตรุษจีนนะคะ แล้วเราเจอกันอีกครั้งในวันพุธค่ะลูก สวัสดีค่ะ